สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้พี่นัทกำลังช่วย ย่าพานะ แกะบักมี่ค่ะ ย่าพา
จ้ะ
บักมี่เอามาจากไหน
เอฟ ซี เอามาให้
เอฟ ซี มาให้นะคะ
อืม
พี่นัทเมื่อกี้ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะคะ แบตหมดนะคะ เลยหลุดกระทันหันนะคะ ก็เลยอัดคลิปให้ดูนะคะ ว่าพี่นัทกำลังช่วยนะคะย่าพาแกะบักมี่อยู่นะคะ แล้วก็มีป้าออนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า นี่ป้าออนอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
แดดมันก็ไล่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 เรามาเรื่อยๆนะคะเนาะ
ป้าออน ป้าออนก็ผมฟูอยู่สระผมโดนแดดพอดีเลยผม
อืมป้าป้าพรก็ผมฟูนะคะ
ค่ะ
สวยธรรมชาติค่ะป้าออนนะคะ นี่นะคะ เรา
ขอบคุณค่ะ
เรา เราหมดไปตะกร้าหนึ่งแล้วเนาะย่าเนาะเขาเรียกอะไร ถาดหนึ่งนะคะแล้วนะคะนี่
ถาดหนึ่งแล้ว
แพรหนึ่งแล้วเขาเรียกอะไรเนี่ย บักมี่นะซีกหนึ่งแล้วนะคะเนาะเหลืออันนี้นะคะครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วเออเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เหลือครึ่งหนึ่งเนาะ
ลูกใหญ่
นี่นะคะลูกใหญ่มากหอมมากนะคะ
ประตูตะเลดมาแล้วเอาไปถ่ายคลิปเสร็จ
คะยังมา <laughs> ตู้สแตนเลสมาแล้วนะคะอ่านดูบักมี่เสร็จแล้วนะคะ ไปดู
นู่นไปถ่ายหน้ามัน
เนาะไปดูปูสแตนเลสมานะคะเนาะ
ไปก็ยังบ่ไปอยู่นี่ก็ได้
ไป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 
แต่เพราะว่าอยากได้คลิป
นะว่าได้คลิปอยากได้คลิปนะคะ ไปไปไปนะคะประตู
เขามาส่งประตูตะแตนเลส
นะคะบ้านนะคะเขามาส่งประตูสแตนเลสนะคะ ไปป้าออนไปนะคะนะคะ นี่นะคะเขา <laughs> มีเสียงนะคะปริศนานะคะมานะคะนะคะ บอกว่ามาส่งประตูสแตนเลสแล้วเนาะนะคะ ประตูสแตนเลสมาแล้วค่ะนะคะนะคะนะประตูสแตนเลสนะคะ มาแล้วนะคะ โอ้ประตูลุงนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าประตูอร่อยนะคะนะคะนะคะนี่นะคะ ทิ้งงานนะคะ มาดูประตูก่อนนะเนาะ
สีทองโทษเด้อโทษเด้อ
นะคะ ประตูสแตนเลสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามช่างนะคะ ช่างสแตนเลสกับอลลอยนี่มันต่างกันยังไง
ต่างครับผมอันลอยมันเป็นตะกั่วครับ
เออ อ๋ออลลอยเป็นตะกั่วอันนี้เป็นสแตนเลสนะ
นั่นเลย
เนาะนะอลลอยจะเป็นตะกั่วเก้าอี้นี่แถมไหมคะ
ที่เอามา
ซื้อต่อได้ไหมอะอยากได้
ซื้อต่อ
เออ อยากได้นี่นะคะอยากได้อยากได้สแตนเลสหรือจะให้ฟรีนะคะเนาะนะคะเนาะ
เห็นสาวปานบอกประตู
ปอนเป็นไง
สวยค่ะสวย
สวยนะคะ ประตูสแตนเลสมาแล้วเนาะ
สวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ
นะคะ
เป็นประตู
อืมนี่นะคะ นี่นะคะ ประตูสแตนเลสมาแล้วเนาะนะคะ
เลขทะเบียนนะครับดูเลขทะเบียนนะครับ
อืมอ่ะพี่อ๋อพี่อ๋อเลขอะไรนะ
เลขทะเบียน
อ๋อดูเลขทะเบียนอ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่อ๋อบอกดูเลขทะเบียนนะคะ นี่นะเนี่ยสวยทุกเลขเฮ้ย
ด้านหลังสี่โมง
พี่อ๋อมันบังเอิญนะหนึ่งกับเจ็ดเหมือนกันนะนะคะนี่นะคะมันบังเอิญนะคะนี่นะคะหนึ่งกับเจ็ดเนาะนะคะนี่นะคะนี่เราจะมาดูเขาติดตั้งนะคะประตูสแตนเลสเนาะนะมีคนแอบดูนะคะ เอฟ ซี มีมีคนแอบดู <laughs> มีคนถ่ายคลิปนะแจ๋วเลยนะคะนี่นะคะแจ๋วฮะ
สวยมากเลย
เปล่าอะไรเงี้ยมุงกันใหญ่เลย
อะไรนะป้าอะไรนะ
ถามช่างว่าช่างตกใจหรือเปล่า
เออ
เออช่างตกใจหรือเปล่านะคะเนาะ
น่าจะตกใจหรือเปล่าเนาะ
อ่าอ่า
ป้าแตนออกมาส่องแล้ว
ส่องแล้วนะคะ
เจ้าของบ้านออกมาส่องดูเลยนะคะ
นี่ส่องบ้านนะคะส่องประตู
ป้าแตนสวัสดีครับ
ป้าสวัสดีครับ
ได้ประตูสวยจังป้านะฮะ
แกเป็นอะไรลุงพี่แกเป็นอะไรข้างหลัง
เออ
เออแกเป็นอะไรทั้งแก
แวบแวบแวบ
เออควักมือแบบแป๊บแป๊บอยู่
ฮะ
แกนี่เนาะ
บ้านบ้านตัวเองนะ
ใครแวบ
เออ
บ้านตัวเองทั้งนั้นเนี่ยสวัสดีครับน้าต่ายเนี่ย
บ้านตัวเองนะโดนไล่นะบ้านตัวเองโดน
บ้าน
ป้าแตน
ไล่
ตัวเอง
ไปไหน
นะ
นะ
บ้านเขาก็บ้านเขา
บ้านตัวเองโดนไล่
เออ
หายไปไหนแล้วนะ
เออไปพาตัวเองถ่ายอยู่คนเดียว
อยู่ในบ้านนะคะ
เอาใหญ่ละแกนี่
นะ
เฮ้ย
โอ้โอ้เฉเฉเฉนะคะ
เสร็จไหมครับวันนี้เรียนเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะดูนะคะ
ว่ามือแวบแวบแวบอยู่มันอย่างอยู่เว้ย
เอาอะไรนะป้าเอาแอลกอฮอล์ฉีดลุงจิมมี่นะจะเอาแอลกอฮอล์ฉีดลุงจิมมี่นะเนาะอ่าอ่านะคะเนาะอ่ะให้หนูใช่ไหม
ทำเพื่อ ไปตัวเองเข้าไปถ่ายว่าเพื่ออยู่
ช่างให้หนูใช่ไหมโอเคนะได้ครับนะคะโอ้เราได้ตัวแล้วนะนะคะเนาะนะคะนี่นะคะ
อ๋อพี่พี่รัฐอยากได้แบบนี้ใช่ไหม
เรา นะคะเราจะเอามาใส่เนาะนะคะนะคะพี่พี่นี่คนเห็นทั่วโลกแล้วนะให้หนูใช่ไหม
ครับผม
โอเคนะ <laughs> ตกลงนะคะให้เรานะคะนะนะคะนะคะเราก็เข้ามาล่มๆนะดูเขาติดตั้งประตูเนาะนะคะนะคะ
ลองดูลองดูลอง
อ่านี่นะคะนี่นะคะเนาะพี่นะคะนี่นะคะนี่
โอ้อันนี้ต้องไปประกบกับเหล็กตัวนั้นใช่ไหม
ครับผม
มีก๋วยมีก๋วยจั๊บในบ้านด้วยนะ เอฟ ซี เปรี้ยวจี๊ดเลี้ยงนะคะเนาะ
อ๋อใช้แก๊สเป่า
นี่นะกำลังจะติดตั้งรางเนาะนะครับเนาะ
แก๊สเป่าให้มันติดกันเลยใช่ไหม
นะเดี๋ยวดูวิธีการนะคะทำเนาะ นะคะพี่นัทก็หลบหลบก่อนนะคะน้าต่ายหลบก่อนนะคะเนาะ อ่ะ คลิปเรียกแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ